วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างจังหวะใน Alesis SR 18 นะครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดเครื่องก่อนนะฮะ พอเปิดเครื่องขึ้นมามันจะอยู่ใน preset นะฮะ ค่าเริ่มต้น ศูนย์ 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 นะฮะ ก็คือจังหวะที่หนึ่ง สมมุติอันนี้มันเป็นเสียงจากโรงงาน มันมีเสียงเบสผสมถูกไหมฮะ มันมีเสียงเบสผสม เรา mute เบส เราไม่เอาเบส วันนี้ผมจะมาสาธิตการสร้างจังหวะง่ายๆนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องกดไปที่ฟังก์ชัน ปุ่มนี้นะครับ กดไปที่ user นะฮะ user user ศูนย์ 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 เนี่ยมันมีเพลงอยู่แล้ว มันมีจังหวะอยู่แล้วนะฮะ เวอร์สอง จังหวะที่ ศูนย์ ศูนย์ ถึงจังหวะที่ เจ็ดสิบ ห้าหรือเปล่าฮะ เจ็ดสิบห้าครับ มันจะเป็นจังหวะที่ อ่า เป็นทาง จังหวะโรงงานที่เขาตั้งไว้ให้ แต่ แต่ใน user ตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ ถึง เจ็ดสิบห้า เนี่ย เราสามารถที่จะเข้าไปแก้ไข เข้าไปลบทิ้งได้นะฮะ delete เปลี่ยนจังหวะได้นะครับ โรงงาน แต่ทีนี้ เราจะไม่ไปยุ่งตรงนี้ก่อนนะฮะ ผมจะเริ่มทำที่จังหวะ เจ็ดสิบหก แล้วกันนะฮะ หมายเลข เจ็ดสิบหก มันจะเขียนว่า Empire Pad นะฮะ Empire Pad อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เราก็กดมาหน้านี้เสร็จแล้ว เราก็กดไปที่ Recorder Setup นะครับ ตรงนี้นะฮะ ปุ่มตรงนี้นะครับ กดพอมันขึ้นหน้านี้มานะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวตั้ง การเคาะของกลองนะฮะ เป็นตัวโน้ตนะครับ อันนี้ขบเบ็ด ขบเบ็ดสองชั้นนะครับ ผมเลือกไว้ที่ขบเบ็ดสองชั้นนะครับ เราเลื่อนไปที่ ลูกศรขึ้นบนนี้นะฮะ เลื่อนไปที่ช่องที่สอง Get แปดสิบ ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ก็ ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งมันนะฮะ วอลลุ่มไม่เป็นไรฮะ ตัวนี้เราก็ไม่ยุ่งมัน ทีนี้ตัวนี้คือเสียงกลอง เสียงกลองคือเสียงของเวลาเราเคาะเคาะ pattern ตรงนี้นะฮะ ถ้าเราจะเปลี่ยน เรากด ลงมานี้เป็น soft อันนี้คือเสียง soft เสียง soft ในบางตัวจะกดไม่ได้ยินนะฮะ เสียงจะเบามาก คือ soft เบานั่นแหละ อันนี้คือ fill ที่เราเลือกเองนะฮะ เบอร์แปดนี่คือดัง เบอร์แปดนี่คือดังสุดละ เบอร์เจ็ด เบอร์หก เบอร์ห้า เบอร์สี่ เบอร์สาม เบอร์สอง ก็จะเบาลงเรื่อยๆนะครับ ผมขอเลือกใช้ อันนี้แล้วแต่นะฮะ เราจะเลือกตัวไหนก็ได้ ผมเลือกเป็น medium แล้วกันนะฮะ medium ต่อไปเราก็ไปเลือกที่ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกที่ อ่ะกดขึ้นนะฮะ กดขึ้นผิดโทษทีครับ เลือกไปที่ อันนี้คือเลือกจังหวะนะฮะ สี่ สี่ต่อสี่ สองต่อสี่ เราก็เลือกได้นะฮะ ถ้าเราจังหวะรำวง จังหวะของไทยในจังหวะรำวงจะเป็นสองต่อสี่นะ สอง ศูนย์ สองเงี้ย หนึ่งต่อสี่ สองต่อสี่ สามต่อสี่ สี่ต่อสี่ จังหวะมาตรฐานทั่วไปก็สี่ต่อสี่นะครับ พอเราเลือกสี่ต่อสี่กด enter ตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็เลือกขึ้นมา อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ อันนี้เราจะสร้างกี่ห้องนะฮะ คือ pattern หนึ่งมีหนึ่งห้องก็คือสี่จังหวะเท่ากับหนึ่งห้องนะครับ ผมจะสร้างแค่ห้องเดียวคือหมดไปที่เลขหนึ่งแล้วก็กด enter ครับ จากนั้นก็เข้าไปที่เบอร์สิบเอ็ดนี่จะเป็น username นะ username ก็คือเราเปลี่ยนชื่อ สมมติผมจะทำทำจังหวะ A นี่ฮะ A ตัว A นี่นะครับ ผมจะทำเป็น solo log แล้วกันนะฮะ S อยู่ไหน S S นะแล้วก็หาตัว S อ๋อ so เสร็จแล้วก็ได้ตัว S แล้วก็ O เสร็จแล้วครับ ก็กด enter A แล้วก็ B ก็กด enter นะฮะ ก็คือ pad A pad B ก็คือจังหวะเดียวกัน อันนี้คือเรียบร้อยเราก็กด recorder setup setup ครับ กลับมานะฮะ มาอยู่ที่หน้านี้นะครับ ทีนี้เราเลือก drum เราเลือกเซตกลองก่อนนะครับ เซตกลองก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ ศูนย์ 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 เนี่ยเป็นกลองอันไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ผมเลือก ศูนย์ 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 แล้วกันนะครับ เอาง่ายๆนะครับ tempo ความเร็วมันตอนนี้มันคือ ร้อย ร้อยยี่สิบ ถ้าเราอยากจะลดลงให้ช้าก็กด tempo กด tab tempo ตัวนี้ค้างไว้แล้วก็หมุน หมุนลงมาครับ หมุนขึ้นหมุนลงนะฮะ หมุนลงมาให้มันเลย อ่ะผมจะทำให้จังหวะช้าหน่อยแล้วกัน เอาแค่ร้อยพอนะฮะ เราก็เริ่มกด record สีแดงเนี่ย enter เนี่ย แล้วก็กด play ครับ เราจะเริ่มครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็เคาะ สาม สี่ เอาใหม่ผิด ถ้าเรา ถ้าเราตีผิดเรากด อ่า กดปุ่มนี้ฮะ แล้วก็กดตัว ตัวกลองที่เราตีผิด มันก็จะลบออกนะฮะ อันนี้ครับ อ่า เริ่มใหม่นะครับ สอง สาม สี่ ได้แล้วนะครับ นี่ก็กดนี่ฮะ สอง นี่เรามาฟังดูนะฮะ A นะครับ นี่ก็ได้แล้วนะ เรามาทำ fill ส่งนะฮะ กดไปที่ fill นะฮะ fill ส่ง A นะฮะ กด fill หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ อ่าลองมาเช็คดูนะฮะ ต่อไปเรามาทำ B นะฮะ มาทำ A แล้วก็ทำ B สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ผมจะใส่ ผมจะใส่ percussion เข้าไปด้วยนะฮะ อ้าวเยอะไปไม่เอา เอาใหม่ ทีนี้เรามาทำ fill ส่ง B นะฮะ สาม สี่ อ่า อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังดูนะครับ มาลองฟังดู อ่า ทรง เรียบร้อยครับ นี่ก็คือได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็กด save ฮะ กด save ก็คือกดตัวนี้ฮะ save ค้างไว้ ถามว่า save ในเบอร์นี้ใช่ไหม เบอร์เจ็ดสิบหกใช่ไหม เราก็ตอบ yes กด enter ครับ แค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เมื่อกี้ข้อมูลมันไปลบไปลบ อ่า name เห็นไหม เราทำใหม่ก็ได้ฮะ เราเปลี่ยนชื่อ name ก็ได้ครับ เรียบร้อยครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ นี่ก็เป็นจังหวะของเราแล้วนะครับ ตั้งชื่อเสร็จแล้ว แค่นี้ครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นี่คือ เทคนิคการ สร้างจังหวะนะครับ จังหวะอื่นก็ทำเหมือนกันนะครับทำในลักษณะเดียวกันนี้ สำหรับ user นี้เราสามารถที่จะแก้ไขได้หมดลบทิ้งนะฮะ delete สร้างใหม่ได้ทุกๆจังหวะนะครับ จังหวะที่ผมทำไว้นะมีตัวนี้ก็คือสามช่านะฮะ แล้วก็จังหวะ เก้าสิบแปด จะเป็นโซ โซโล่ล็อกหนึ่งนะฮะ เหมือนกับเมื่อกี้นะฮะ เหมือนกันเมื่อกี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น begin นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ลำเพลินนะฮะ ตัวนี้จะเป็นจังหวะ คาราวานนะฮะ ผมเขียนไว้ว่าคาราวานก็คือ เอาไว้เล่นเพลงพวกคาราวานเก่าๆนะฮะ เพลง เปิบข้าว เปิบข้าวทุกข้าวคำ จงสู่จำเป็นอาจินอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อะไรพวกคำลงคำลงเอิงเอ้ยอะไรเงี้ยได้หมดนะฮะของคาราวานนะอันนี้ผมทำผมทำขึ้นมาเองนะฮะ อันนี้ผมทำขึ้นมาของผมเองนะครับ แล้วก็นี่เป็น ผมเขียนว่าลูกทุ่งนะฮะ ก็จะเล่นเพลงลูกทุ่งทั่วไปนะฮะ อันนี้คือผมตั้งชื่อของผมเองนะ ไม่เกี่ยวกับทางการนะครับ อันนี้ลำวงนะฮะ อันนี้เป็นจังหวะสอง สอง สี่นะฮะ แล้วก็ โซโล่ล็อกสองนะ แล้วก็อันนี้เป็น สามช่าอีกอันหนึ่งนะฮะ อันนี้สามช่าสไตล์คาราบาวนะฮะ อันนี้หมอลำนะฮะ หมอลำ นี่คือหมอลำนะฮะ เนี่ยผมทำไว้แค่นี้นะครับ มีกี่กี่จังหวะ สิบจังหวะนะผมทำไว้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะทยอยทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยังนึกไม่ออกว่าจะทำจังหวะอะไรบ้างนะครับ ก็จะหาเพลงที่เล่นได้กับจังหวะเหล่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะได้ เครื่องดนตรีมือสองจากญี่ปุ่นก็แนะนำมาได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ